ไปเลือกตั้ง บ่ายโมงกว่าแล้วฮะอยู่ที่ปั๊มพีทีฉลองกรุง เดี๋ยวจะ ไปที่ถนนคุ้มเก้า อยู่ฝั่งตรงข้ามกับซอยคุ้มเก้าหก เออซอยคุ้มเก้าห้าสิบสอง เออ เติมน้ำมันไป ลิตรละสามสิบห้าจุดสองศูนย์บาทนะฮะเก้าห้าได้ แปดจุด ห้าลิตรนี่แหละได้แปดลิตรเศษๆนะฮะ สามร้อยบาท ตัวนี้ ถนนฉลองกรุง นี่ร้านข้าวต้มฉลองชัย ฉลองกรุงซอยสิบห้า เราเราตรงไปข้างหน้าสามแยกเจ้าคุณทหารเนี่ยถ้าตรงไปจะไปนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ไปสุวินทวงศ์ไปหนองจอก แต่เราจะเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกเจ้าคุณทหารตรงนี้นะฮะ เลี้ยวเข้าถนนเจ้าคุณทหารนะครับไปเลือกตั้งนะครับ ร้านรับลมก๋วยเตี๋ยวเรือยี่สิบบาทโอ้โอเคซอยสิบเจ็ด ฉลองกรุงซอยสิบเจ็ดเดี๋ยวจำไว้ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเจ้าคุณทหารฮะ เอาละ ภารกิจ ทำไปทีละอย่าง เติมน้ำมันก่อน <laughs> เพราะไหนๆก็ต้องผ่านมาทางนี้แล้วก็เลยเอ่อจริงๆ ก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งหลักสวนน้ำ โอ้โหรถวิ่งย้อนสอนออกมาอย่างนี้ก็ วิ่งเร็วด้วยนะน่าจะ ตัวร้อน โอ้ยังไงกันเนี่ย โอ้ยมีมอเตอร์ไซค์วิ่งย้อนสอนมารถคันนี้ก็เลยรีบออกมา นี่นะฮะ ขึ้นสะพานข้ามคลองก็ชิดซ้ายได้เลย เลี้ยวซ้ายเข้าถนนคุ้มเกล้าเนี่ยซอยคุ้มเกล้านี่นะ นี่ครับ เข้าคุ้มเกล้าแล้วฮะตอนนี้ คลองลำพุทธาพุทธาสิพุทธา คุ้มเก้าแล้ว ฝั่งทั้งขวา เป็นซอยคู่ ทางซ้ายเป็นซอยขี้ จริงๆถนนตรงนี้มันจะเชื่อมมาจากถนนสุวินทวงศ์นะแล้วก็มาถึงถนนเจ้าคุณทหารตรงเมื่อกี้นี้แล้วก็ทะลุผ่านเจ้าคุณทหารมาตรงนี้แต่ว่าพอดี เอ่อพอรถมันเยอะเจ้าคุณทหารเขาทำเสร็จแล้วเขาก็เลยกั้นแล้วก็ ถ้ารถจะมาจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ก็เลยต้องไปยูเทิร์นนะฮะแต่ก่อนมันตรงมาได้เลย นี่นะฮะก็ ตรงข้างหน้าเนี่ยเป็นร้านอาหารครัวร้านอาหารสบายสบาย นี่นะฮะทางซ้ายมือเนี่ยซอยคุ้มเก้าสี่สิบเอ็ดนี่นะเฮ้ย เขาปิดปรับปรุงหรือว่า เอ้า เฮ้ยเขาไม่เขาไม่ขายแล้วเหรอ โอ้โหมันก็ มันเข้าออกลำบากกันเนาะ หรือเปล่ามันไม่ใช่อยู่ถนนใหญ่ไง มันต้องเข้าซอยมาแล้วก็เวลาออกก็ต้องไปกลับรถไกลเอง มันก็เป็นอุปสรรคสำหรับลูกค้านะฮะ เดี๋ยว มันจะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะเพราะว่าฝั่งทางขวามือเนี่ยเป็นเลขคู่ คุ้มเก้าสี่สิบห้าเดี๋ยวนะเขาบอกว่าตรงข้ามกับคุ้มเก้าห้าสิบสอง คุ้มเก้าสี่สิบแปดข้างขวานะ สี่สิบแปด ห้าสิบข้างหน้า สี่สิบแปด คุ้มเก้าสี่สิบแปดร้านลอตโต้ช็อป คุ้มเก้าห้าสิบอ่า อ๋อนี่ไง ทางซ้ายมือนี้หรือเปล่า โอเค ลาบก้อยน้ำตก <laughs> ทางซ้ายมือโอเค เอฟ บี ที นี่โอ้ โอเคเดี๋ยวเราคงจะต้อง ปิดกล้องก่อนโอเคครับ